สวัสดีครับตอนเย็น ก็ ช่วงนี้ก็ วันนี้เป็นวันจักรี วันที่ 6 เมษายน นะครับก็ กระแส ที่มาแรงตัวนี้คือ ในเดือนเมษายนนี้ที่ร้อนแรงมากที่สุดเรื่องของการ เกณฑ์ทหาร ทหาร มีความจำเป็นต่อสถาบัน ชาติ ไหม ผมบอกว่ายังมีความจำเป็นและก็จำเป็นอย่างยิ่ง กับ การที่จะมีทหาร เพียงแต่ วิธีการเป็นทหาร มันผิดทาง ทหาร ประชาชน ทุกคน ที่จบการศึกษาภาคบังคับ จบการศึกษาภาคบังคับนะครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง นะครับ ไม่ต้องเกณฑ์ทหารครับ แต่ ได้รับ เข้า รับราชการ เป็น พลทหาร เป็นพลทหาร ทุกคนที่เป็นคนไทย ไม่มีการลัดคิว ไม่มีการเข้าเตรียมทหาร ไม่มีการเข้า โรงเรียนนายร้อย ทุกคนต้องเริ่มต้น เท่าเทียมกันทั้งหมดก็คือประชาชนคนไทย ต้องประกอบอาชีพ เป็นทหารของประเทศ เป็นทหารเป็นกองกำลังของประเทศไทย นะครับ ไม่ต้องเกณฑ์ ทุกคนเมื่อจบการศึกษาภาคบังคับอายุครบเกณฑ์อายุครบ15 ปีบริบูรณ์ผู้หญิงเป็นนางสาวผู้ชายเป็นนาย ก็จะจบและก็จบการศึกษาภาคบังคับที่ทางรัฐจัดสวัสดิการให้ เรียนฟรี เมื่อจบแล้ว ทุกคนต้องบรรจุเข้าเป็น ทหารเพราะว่าประชาชนคนไทยอาชีพทหาร ต้องประกอบอาชีพทหารและตำรวจ เท่านั้น แล้วก็ไม่มีทหารเรือทหารไม่มียศของทหารเรือไม่มียศของทหารอากาศไม่มียศของตำรวจ มียศยศเดียวก็คือพลทหาร10นาย10ตรีนาย10โท นาย10เอก ไม่มีจ่า เมื่อท่านได้นายสิบเอกท่านก็ เลื่อน ขึ้นเป็น นายร้อยตรี ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจมียศเดียวกัน ไม่มีความเหลื่อมล้ำ คนที่จะเป็นนายร้อยตรีได้ต้อง เข้าศึกษา จบหลักสูตรนักเรียนนายร้อย